เนี่ย โอ้ยไอ้นี่จินตนาการสูงส่ง นะครับผมจะแบ่งออกเป็น2เฉดสีเดี๋ยวเราลองมาทายกันดีกว่าเมื่อเรานำจิตดำใส่เข้าไปในร่างกายใส่เข้ามาในตัวหุ่นแล้วเนี่ยเขาจะแสดงอารมณ์อะไรออกมานะครับจิตดำครับ เอาอะไรอะ เหม็นอะไร บ้าฉันแปรงฟันมาไอ้นี่พูดไม่คิด จิตดำครับเชิญ
เหม็นเหม็น
ฉันแปรงฟันมา ไม่เชื่อพิสูจน์ดีกว่าใกล้ๆ
เป็นขำ ไม่ไหวละไปดีกว่า
โอ้โหอ้วกเดี๋ยวเตะตกคลองไอ้นี่ก็ทำไม่คิด บ้าไม่ได้เหม็นขนาดแล้วหรอกโอ้โหฉันแปรงฟันมา เหม็นจริง เดี๋ยวท่านผู้มีเกียรติเขาคิดนะเนี่ย เชิญครับจิตดำครับเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าเขาจะแสดงอารมณ์อะไรออกมา
ภาษาไทยภาษาไทยให้ถูกนะ บอกไทยได้บอกเลยบอกพี่เขาเลย
ปัง
โกรธเปล่า
ปัง ปังนั่นแน่นอารมณ์อะไรครับ อารมณ์โกรธผิดครับอารมณ์เจ็บเท้าครับ ถูกแล้วเหรอถูกแล้วท่านผู้มีเกียรติบอกถูกแล้วอ๋อนะครับอารมณ์โกรธนะครับทีนี้เราชมกันไปแล้วกับอารมณ์ที่เป็นจิตดำเดี๋ยวเราลองมาชมอารมณ์ที่เป็นจิตขาวกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าเขาจะแสดงอารมณ์อะไรออกมาจิตขาวครับเชิญครับ ครับ
ดีใจ ดีใจ
อันนี้อารมณ์อะไรครับ
ดี
หัวเราะดีใจผิดครับคันเหงือกครับ อะไรหรอก็เห็นแก๊ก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 ก็นึกว่าคันเหงือกอ๋อหัวเราะอ๋อแก๊ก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 เออ โอ้ย ขอความพอดีได้ไหม ความขอเป็นแบบความพอดีพอดีไม่เอาไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินแค่นี้พอดี เออ อ๋อเบรกได้ โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่นะหุ่นละครเล็กหรือโขนนั้นเขาจะไม่สามารถพูดได้นะครับเขาจะใช้แต่อวัจนภาษาก็คือภาษาร่างกายเท่านั้นอ่ะพี่อยากจะบอกอะไรพี่ทำท่าเดี๋ยวผมแปล ครับแปลครับ ส่งจูบเดี๋ยวยันโคมเลยนี่เอาเป็นอารมณ์ดิเอาประโยคยาวๆ
หนุมานเอือก
ขำ
เขาจะบอกว่าตัวเขานะครับหรือตัวพี่หนุมานนั่นเองนะครับ อันนี้รักนะครับรักใครอะครับ โอ้โหรักทุกๆคนเลยโอ้โหคุณละมันเขิน เย้ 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 เฮ้ย พอแล้วโอ้โหไอ้นี่ขามาด้วย ถามไม่คิด
ขำเฟรมกับภูผาขำใหญ่เลย
หลอดหน้ากากออกมาเลยหน้าทีม นะครับเดี๋ยวให้พี่หนุมานไปพักก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่หนุมานหน่อยครับ
เด็กๆปรบมือให้พี่หนุมาน
มารยาทดีนะครับไปลามาไหว้ ไหว้อย่างกับสายัน เฮ้ย ไอตัวซุ่มซ่ามเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ว่าแล้วว่ามันต้องแวะ นะครับ